สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศก่อนอื่นนะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยเสมอมาครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮ้าคือเก่า ตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ไปติดตามไปเชียร์หลาน้อยจนถึงขอบเวทีที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองงูเหลือมครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เจออะไรหลายๆอย่างเป็นภาพประทับใจที่ผม ติดใจตั้งแต่ไปถึงจนกลับ ผมถึงคิดในใจว่าเฮ้ยผมอยากเอาข้อมูลตรงนี้ไปนำเสนอ อยากเอาข้อมูลตรงนี้ไปพูดให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยได้รับชมรับฟัง สิ่งที่ผมประสบพบเจอกับโครงการครั้งนี้หรือการจัดงานในครั้งนี้เป็น ความคิดของผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผอ.หรือทุกผู้ใหญ่ทุกท่านที่ร่วมกัน จ้างสาวน้อยไปครั้งนี้ คือเจตนาดีมากๆเจตนาคือร่วมกันสร้างโดมของโรงเรียน คือทุกโรงเรียนจะมีศิษย์เก่าสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารทุกโรงเรียนจะมีศิษย์เก่าทั่วประเทศ ที่ไปทำงานทั่วประเทศ เสร็จแล้วพอมีโครงการคืนสู่เหย้าหรือโครงการดีๆมอบแก่น้องๆที่โรงเรียน คำว่าโรงเรียนที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่เก่าๆแล้วว่าคำว่าโรงเรียนธุรกันดารออกนอกเขตอำเภอออกนอกเขตจังหวัด พอมีประชากรของนักเรียนอ่ะมีนักเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนน้อยการจ่ายงบประมาณก็จ่ายตามยอดนักเรียน ถ้าจะรองงบประมาณทางรัฐบาลส่งมาคือจะไม่พอจริงๆใช้คำว่าไม่พอหรืออาจจะไม่ได้สร้างเลยแหละเพราะนักเรียนที่อยู่ตรงนั้นน้อย สิ่งที่ทำไปได้คือ พลังครับพลังของคนในชุมชนพลังของคนในตำบลพลังของศิษย์เก่าของโรงเรียน นี่แหละสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้คือคำว่าพลังของศิษย์เก่าโอ้สำคัญนะ ศิษย์เก่าของโรงเรียนศิษย์เก่าของผู้นำชุมชนทุกคนที่เคยเรียนอยู่ตรงนั้น ทุกคนที่เคยผ่านจุดนั้นมาจิตสำนึกรักโรงเรียนเก่า ผมก็เลย กล่าวนำตั้งแต่ต้นผมอยากจะนำภาพประทับใจตรงนี้มาพูดให้ฟังอยากนำเสนอ ถ้าโรงเรียนไหนหรือโครงการที่ไหนสักแห่งก็ได้ครับผมถ้าทำแบบนี้ได้ผมเชื่อเลยสุดยอดของสุดยอดครับ เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผมไปเห็นป๊าดคน เยอะมากๆแล้วก่อนกลับผมแอบไปถาม ผู้เก็บบัตรผมว่า ห้าพัน ได้ไหมอันนี้คือผมสอบถามนะ พูดณตอนนั้นคือยังไม่ปิดนะผมกลับประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน ผมถามว่ายอดประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ คนเก็บบัตรว่าประมาณ หกพัน บวกลบน่าจะ หกพัน บวก ผมก็เลยโอ้ ลองคิดดูนะครับหมู่บ้านใช้คำว่าหมู่บ้านโรงเรียนไม่ใช่ตัวอำเภอจริงๆเป็นโรงเรียนตำบล จัดงานได้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะ หนึ่งหมู่บ้านตามหลักความเป็นจริงแล้วหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านก็อยู่หมู่บ้านหนึ่งก็จะมี หลังคาเรือนก็ประมาณสองร้อย สามร้อยแล้วแต่บ้านเล็กบ้านใหญ่บวกลบกันไป ระดับตำบลสามารถ ทำแล้ว คนมาชมมาเชียร์ได้เยอะขนาดนี้แสดงว่าทุกคนจิตสำนึกที่ดีมาก ผมเข้าไป ไปเจอผู้นำชุมชนเก็บบัตรรถนี่แหละ ทุกคนเก็บบัตรโอ้ พูดดีจิตใจดีประชาสัมพันธ์ดีผมประทับใจผมก็เลยมองตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปผมว่าโอ้ชุมชนนี้ไม่ธรรมดา ชุมชนนี้สุดยอดคือเขาเรียกว่าสามัคคี สามัคคีทำเพื่อชุมชน ผมว่าคืนนี้งานต้องคนต้องเยอะแน่ๆอันนี้คิดในใจนะเพราะผมประทับใจตรงที่ทุกคนช่วยกันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรทุกคนมาช่วยกันสุดยอดครับจริงๆเป็นภาพประทับใจผมก็เดินมา พอผมเดินมานิดเดียวโอ้คนเยอะมาก ผมก็เลยคิดในใจอ๋อทุกวันนี้การที่จะทำงานให้ประสบความความสำเร็จก็ต้องหนึ่งขายบัตรแข็งถูกต้องไหมแล้วก็บัตรหน้างานประสบความสำเร็จ ช่วยกันคำว่าชุมชนเขาช่วยกันช่วยกันจริงๆแสดงว่าถ้าถ้าคนไม่รักกันจริงไม่ช่วยกันจริงนี่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เดินเข้าไป ลาน้อยช่วงผมไปถึงลาน้อย check sound sound check นี่แหละครับ กำลังจะ sound check พอดีผมก็ลงไม่ทันหรอกแต่ผมเดินไปขึ้นลาน้อยลงแล้วแต่คนคุณเชื่อไหมคนปกติยังไม่มาเยอะนะ แต่เมื่อคืนเนี่ยโหเยอะมากมาเยอะปึ๊บปั๊บแล้วถูกกับวันศุกร์ ลองคิดดูศิษย์เก่าของนักเรียนเยอะไหมเยอะหลายๆท่านใส่เสื้อทีมมาผมมองเห็นโอ้ประทับใจไม่ธรรมดา คุณพ่อคุณแม่ศิษย์เก่าเข้ามาเดินเข้ามาเด็กๆมาเต็มเลยผมโอ้ งานนี้สามัคคีจริง แล้ว สอบถามว่าตรงนี้ไม่เคยมีหมอลำวงใหญ่ๆระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีบวกลบไม่มีเคยมีงานใหญ่ขนาดนี้ ผมก็เลยไม่แปลกใจว่าทุกคนกระตือรือร้นที่จะมาร่วมงานทุกคนกระตือรือร้นที่จะมาช่วยงาน ทุกคนตั้งใจมา เข้าไปถึงโอ้พูดจาดีการ บริการสุดยอดเดินเข้าไปสนามโอ้ยทุกคนครับ ประทับใจ คือภาพเหตุการณ์เมื่อคืนที่เป็นอะไรที่ประทับใจผมเชื่อเลยคุณไม่มีที่ปูนั่งหรืออะไรสนามหญ้าฟุตบอล โรงเรียนนี้ผมมองเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะอะไรถึงบอกไม่ธรรมดา โรงเรียนหลายๆโรงเรียนดูแค่สนามฟุตบอลก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ละโรงเรียนเอาใจใส่ผอ.หรือนักเรียนหรือทุกคนในโรงเรียนเขาเอาใจใส่ยังไงดูแค่สนามฟุตบอลก็รู้แล้วผมเดินเข้าไปโอ้เขาตัดหญ้าเรียบร้อยสนามฟุตบอลนิ่มเลยแสดงว่าโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดา การดูแลรักษาหรือทุกอย่างดีหมดผมคิดในใจไม่ต้องคนไม่มีที่ปูนั่งก็สามารถนั่งเลยสนามหญ้าดีๆนี่แหละเหมือนสนามฟุตบอลดีๆนี่แหละผมเข้าไปประทับใจโอ้ไม่ธรรมดางานนี้ใหญ่แน่นอนไปนั่งสักพักเดินดูสักพักเดินไปเดินมาไปเจอพ่ออาชิตะอ้าวก็พูดคุยกันพูดกันคุยกันเพลินนิดเดียวผมหันมาคนจะเต็มแล้วตรงมิกอาจารย์มอสอะถึงแล้วเอ้าผมก็ตกใจเฮ้ยนี่ยังไม่เปิดงานเลยคนมาแสดงว่าโอ้โหทุกคนรอคอยทุกคนรอคอยรอคอยไม่ได้ดูหมอลำมานานหรืออะไรไม่รู้หรอกบอกไม่ถูกหรอกตรงนั้นนะเวลานั้นเฮ้ยคนถึงมาเยอะจังคนเข้ามาเยอะๆอยู่ไปสักพักพอใกล้หลาน้อยจะออกพ่อตะหลายๆท่านก็ที่นั่งด้วยกันก็ชวนทีมงานออกชวนไปไปดูหลาน้อยเผื่อมีคนมงคนเมาเราจะได้ช่วยเซฟหลาน้อยอ้าวหนุ่มวนก็เลยก็เดินไปหน้าเวทีหลังจากที่หลาน้อยออกมาประกาศชื่อหลาน้อยผมก็เลยอ๋อตอนแรกก็คิดไปในทางที่ประมาณว่าตรงเนี้ยไม่มีหมอลำมาเล่นนานแล้วพอหลาน้อยออกมาผมรู้เลยเขารอคอยครับเขารอคอยหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขารอหลาน้อยประกาศปุ๊บทุกคนร้องเด็กตัวเล็กๆนักเรียนมัธยมนักเรียนประถมนี่ยืนกับพ่อชิตะร้องตะโกนเรียกโอ้ผมก็เคยเลยคิดในใจว่านี่ศรีสะเกษอบอุ่นจริงสาวน้อยมานี่เขาดีใจเพราะว่ามีอุ๋งอิ๋งมาด้วยเขารักรักจริงๆนะสิ่งที่ผมมองเห็นโอ้เขารักกันจริงๆพื้นที่ตรงนี้จนแบบผมมองว่าโอ้เขารักเขารอเขาอยากเจอเหมือนเขาตั้งมั่นที่จะรอผมเชื่อเลยว่าวันข้างหน้าอนาคตถ้าตรงนี้จ้างสาวน้อยมาอีกก็ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะเป็นโครงการที่ดีช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือโรงเรียนต่อไปอาจจะมีพระป่าวัดเข้าโรงเรียนเงี้ยทำได้สบายเลยเพราะทุกคนอยู่ตรงนั้นเขารักกันมากจิตใจพร้อมที่จะสนับสนุนงานในองค์กรงานในชุมชนทุกคนตะโกนร้องเรียกโอ้ไม่ธรรมดาแล้วมาบวกกับการ entertain ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงการโชว์แสงสีเสียงสนุกครับแม้กระทั่งช่วงบอสโจร้องเพลงเสร็จแล้วบอสโจ เปิดเพลง อี ดี เอ็ม โอ้ทุกคนเต้นสนุกมองไป แล้วคือคำว่าวัยรุ่นตรงนั้นกับคนในชุมชน หลายๆท่านถ้าไม่เคยหรือหลายๆท่านเคยไปเที่ยวงานในตามชุมชนหรือบ้านนอกเรานี่แหละ ต้องคิดเลยเฮ้ยวัยรุ่นแบบนี้เต้นแบบนี้เที่ยวแบบนี้อาจจะมีตีกัน คือเหตุการณ์เมื่อคืนคือทุกคนมาร่วมสนุกมาทำบุญ เฮ้ย ผมยืนดูเอ้า กลัวจะมีเหตุการณ์อย่างว่าแหละเนาะคนเราก็ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ พอไปเจอหน้าเวทีโอ้ บางท่านหลายๆท่านอาจจะมีอาการบ้างแต่หลาน้อยมาเข้ามาแบบมอบแบบซึ้งๆเลยนะ เขาตั้งใจมานะถามว่าเขามีดื่มไหมมีแต่หัวใจเข้ามาไม่พร้อมที่จะมาอะไรเลยเขาตั้งใจมาหาหลาน้อยแล้วก็มามอบมาลัยให้แก่หลาน้อย ผมก็เลยโอ้ชุมชนตรงนี้ไม่ธรรมดาครับสามัคคีสุดยอด มองดูโอ้ยคนเยอะ เยอะมากผมเชื่อเลยว่ากว่าจะเก็บบัตรเสร็จอาจจะมีนู่นแหละ เจ็ดพัน แปดพัน กว่าไหมอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าณตอนผมไปถามตอนนั้นผมออกมาก่อนเนาะหลาน้อยลงเพราะว่าผมเดินทางกลับ โห ประมาณ หกพัน บวกกว่าเนี่ยแหละสุดยอดเลยคือสอบถามตรงที่เก็บบัตรนะครับ นี่คือความสุดยอดครับบวกมาเจอหลาน้อยออกมาสาวน้อยเอนเตอร์เทนความสนุกสนานเกิดขึ้นเต้ยเต้ยเต้ยทุกคนมีความสุข วัยรุ่นทุกคน นั่งกินนั่งดื่มเต้นกันแบบโอ้โหผมประทับใจ ผมเชื่อเลยว่า ครั้งหน้ามีงานครั้งหน้ามีการพูดคุยประชุมผมว่านู่นแหละยังไงก็มีจ้างต่อแน่นอน เพราะผมเชื่อเลยทุกคนมีความสุข หลายๆงานผมไปไปไปร่วมงานไปดูไปเชียร์ไปชมผมไปเจอทางกรุงเทพเขาสนุกเขาก็สนุกในแบบของ คนทำงานคนที่ว่ามารีแลกซ์ แต่เนี้ยเขามีความสุขในทิศในทางทิศทางที่ว่ารัก รักสถาบันอยากสนับสนุนสถาบันทุกคนมาช่วยงาน นี่คือความสุดยอดวัยรุ่นเยอะไหมเยอะมาก ผมก็มองโอ้ จะมีเหตุการณ์ผิดปกติไหมเนาะเย็นนี้แต่ดูทุกคนกินกันแบบเหมือนแบบนี่คืองานโรงเรียน งานชุมชนที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนกันโหไม่ธรรมดาผมประทับใจขอยกนิ้วให้เลยตรงนี้ไม่ธรรมดาครับนี่คือความสุดยอดที่ผมประสบพบเจองานครั้งนี้แล้วหลานน้อยก็โชว์นี่ไม่ธรรมดา ผมก็มีความสุขทุกคนก็มีความสุขทุกคนที่มาดูผมเชื่อเลยว่าชื่อเสียงณบริเวณตรงนั้นโซนตรงนั้นอำเภอตรงนั้นจะกระจายไปอีกไกลครับนี่คือความสุดยอดครับสุดท้ายท้ายสุดละครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ